ของเรานะครับ เราก็ประหยัดใช้เอาไว้ซื้อน้ำมันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกแต่มันหลายคนมันก็หลายบาทอยู่เป็นร้อยก็เป็นหมื่นนะครับ แต่เราได้ไปคนละร้อยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เยอะแต่เราก็ต้องประหยัดใช้นะครับ ใส่ซื้อน้ำเพราะมันเป็นน้ำใจที่พี่คิดถึงพวกเราเวลาพี่ไปทำงานพี่ก็ห่วงอยู่ แต่ว่าไปมันก็ได้เป็นเงินมากมาพัฒนาวงเฮ้านะครับก็ต้องไปไม่เป็นโอกาสนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมเดี๋ยวเข้าแถวเลย
นี่วันนี้บอสมาแจกขวัญถุงให้น้องๆแดนเซอร์อีกนะคะ ขอบคุณบอสมากๆเลย พี่น้อง <laughs> พาดเอาแถวก้อนหมูนี่น้องๆของเราเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้บอสมีขวัญถุงมาแจกให้นะคะนี่เป็นกำลังใจให้น้องๆในการฝึกซ้อมนะคะ ประมาณ 70% แล้วพี่น้อง น้องๆกับมีแห้งสู่ต่อ เปิดฤดูกาลวันที่ 21 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ พี่น้องมาให้กำลังใจอยู่บ้านโนนสะแบง มหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องๆในการฝึกซ้อมด้วยนะคะ แล้วก็แฟนคลับท่านไหนอยากสนับสนุนเป็นเครื่องดื่มเย็นๆให้น้องๆก็ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆเอื้อยอ้ายแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยทุกๆคนที่สนับสนุนที่ผ่านมาแล้วก็ยังสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนำนะคะ นี่บอสใจดีแจกบ่อยมาก แจกดุแห้ง <laughs> ขึ้นแม่คู่ฝึกแม่ <laughs> เอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้อง เบิกบาน เบิกบานในหัวใจบ่ <laughs> พ่อบ่เนาะพะนะเหลือบ่เป็นหยังแต่ว่าพ่อน่ะบ่ได้เอ้ยแต่ว่าบ่พ่อบ่ได้ <coughs> เอ้น้องๆน่ารักมีแต่คนตัดเป็นตาฮักมีแต่ผู้เป็นตาฮักเด้อน้องๆแดนเซอร์หมอลำใจเกินร้อย บอสบอกว่า ไปคอนเสิร์ตกลับมาได้ทิปมากะมาแบ่งปันน้องๆ พี่น้องผู้ใดที่ให้ทิปหน้าเวทีบอยกับซ้อมากะ เป็นการส่งกำลังใจต่อน้องๆพร้อมนะคะ พี่น้องก็ได้บุญนำกันเด้อ น้องๆแดนเซอร์มา อยู่ร่วมกันนี่หลายร้อยชีวิตค่ะ ฝึกซ้อมร่วมเดือนนะคะ สู้คักสู้แน่เด้อพี่น้องเด้อขอกำลังใจให้ น้องๆแล้วก็หัวหน้านำ <laughs> โอ้นี่ เบิดไป โอ้ย บ่แม่นเบิดแล้ว <laughs> เหลือบ่ค่ะ <laughs>
หมดยัง
เหลือบ่จ้า
แล้ว
<laughs>
ครับ ทีนี้เอามาอีกนิดนึง พี่จะเล่าอะไรให้ฟัง มันมีคนมากระซิบบอกพี่ ว่า คือเด็กวงเราอ่ะ